แวคคัมในตำนานเสียงเงียบ
พอกินเรียบร้อย
เพราะว่ากินเอ็มร้อยด้วยนะครับ เห็นไหมครับ แวคคัมรุ่นนี้ต้อง เติมเอ็มร้อยด้วย จะได้มีกำลัง
หยุด
นะครับมาตรฐานของ Air Marvel จะมีการชั่งเติมน้ำยานะครับ ตัวนี้กำลังแวคคัมอยู่นะครับใช้เวลาถ้าตัวใหญ่ประมาณนี้ก็น่าจะใช้เวลาสักสิบห้านาที เพื่อความชัวร์ ตัวนี้ก็จะมีโซลินอยด์ตัด ตั้งไว้เลยว่าเราจะเติม ห้าร้อยกรัมหรือพันกรัมนะครับตัวนี้ตั้งเสร็จแล้วก็ พอได้ มาเขาก็จะตัดที่โซลินอยด์ตัวนั้นก็จะตัด
เอาเอาครีมมาพับสายไฟ
ตอนนี้ก็กำลังแว็ก
เอามีดมาปอกใหม่ปอกยาวหน่อยแล้วก็พับ